สวัสดีครับมือใหม่หัดสร้างวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูขั้นตอนการ DIY ป้ายบอกทางเข้าร้านกาแฟของผมอีกป้ายหนึ่งนะครับซึ่งก็จะเป็นป้ายที่ผมติดสติ๊กเกอร์คำว่าเปิดแล้วเหตุผลในการทำของผมก็จะมีอยู่สองเรื่องอะครับเรื่องแรกก็คือว่าป้ายที่วางอยู่ตรงนี้มันมักจะล้มเป็นประจำอะครับเนื่องจากว่ามันเป็น slope ทางขึ้นถึงแม้ว่าผมจะมีการนำอิฐขนาดใหญ่มาวางทับมันก็ยังจะล้มอยู่ครับเมื่อโดนลมแรงๆทางแก้ผมก็คือผมก็จะใช้ปลอกเหล็กมาทำการเชื่อมที่ฐานของโครงป้ายแล้วก็ผมก็จะใช้เหล็กข้ออ้อยในการที่จะตอกลงไปในดินแล้วก็ยึดตัวโครงป้ายและอีกเรื่องหนึ่งผมมองว่าตัวโครงป้ายเนี่ยมันมองไม่ค่อยจะชัดเจนเท่าไหร่นะครับผมก็เลยมีไอเดียว่าผมจะนำตัวโครงลูกศรลักษณะแบบนี้ครับมาทำการเชื่อมยึดติดที่เชื่อมเสร็จแล้วผมก็มีการเจียแล้วก็ทาสีกันสนิมไปแล้วนะครับตอนนี้ผมก็ได้มีการนำแผ่นสมาร์ทบอร์ดเนี่ยมาทำการตัดแล้วก็ยิงปิดบริเวณการติดแผ่นสมาร์ทบอร์ดตรงโครงลูกศรเสร็จเรียบร้อยทั้งสองฝั่งแล้วนะครับถัดไปเดี๋ยวเราไปทำตัวเหล็กสำหรับยึดโครงป้ายกันครับได้แล้วครับเหล็กที่จะใช้ยึดโครงฐานป้ายของผมทั้งหมดหกจุดนะครับซึ่งผมก็จะใช้เหล็กข้ออ้อยเก่าขนาดความยาวอยู่ที่สี่สิบเซนติเมตรเดี๋ยวเรามาติดตั้งกันครับสำหรับการติดตั้งโครงป้ายผมก็จะนำเหล็กมาทำการต่อเข้าไปในปลอกรูที่ผมมีการเชื่อมไว้ทั้งหมดหกจุดนะครับซึ่งหลังจากที่มีการทำไปแล้วเนี่ยก็พบว่าตัวโครงป้ายเนี่ยมีการติดตั้งที่แน่นหนาขึ้นแล้วก็ดูสวยงามมากกว่าเดิมเลยนะครับก็เสร็จไปแล้วแล้วนะครับสำหรับการติดตั้งโครงป้ายลูกศรทางเข้าร้านกาแฟของผมก็จะมีลักษณะรูปทรงแบบนี้นะหลังจากทำเสร็จแล้วผลงานที่ออกมาก็ค่อนข้างดูดีเลยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจก็ลองนำไปเป็นไอเดียในการทำดูหน่อยนะครับ